เป็นคำบัญชาของท่านนะในการสร้างแล้วปู่ฤาษีพรหมเมธเนี่ยท่านลงมานะแล้วเอาแป้งสีขาวเนี่ยเขียนเลขบนโต๊ะเนี่ยให้ลูกศิษย์13 งวดนะ13 งวดติดกันบางคนเนี่ยปลดหนี้เป็น10 ล้านเลยนะท่านชี้นิ้วมาก็คือว่าสูงเสียดฟ้าแต่เมตตานะสู่ดินนิ้วชี้ก็คือชี้ประสิทธิให้สำเร็จสำเร็จหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่าปู่ฤาษีพรหมเมธเนี่ยท่านมี9 หน้า8 กรณโอกาสตอนนั้นเนี่ยมีลูกศิษย์เนี่ยห้อมล้อมอยู่กับอาจารย์ประมาณ40 กว่าคนแล้วปู่ฤาษีพรหมเมธเนี่ยท่านลงมานะแล้วเอาแป้งสีขาวเนี่ยเขียนเลขบนโต๊ะเนี่ยให้ลูกศิษย์13 งวดนะ13 งวดติดกันบางคนเนี่ยปลดหนี้เป็น10 ล้านเลยนะนี่เรื่องจริงนะมีคนจดบันทึกและมีคนรับรู้เรื่องนี้ด้วยณโอกาสตอนนั้นก็เลยสั่งหล่อเป็นเรซินขึ้นมาอันนี้ก็คือว่าเห็นจากนิมิตนะหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่าปู่ฤาษีพรหมเมธเนี่ยท่านมี9 หน้า8 กรห่มผ้าเนี่ยสีขาวนะชายผ้าเนี่ยเป็นลุง7 สีแต่เป็น7 สีขึ้นมาประมาณคืบหนึ่งนะนอกนั้นก็เป็นผ้าขาวทั้งหมดและใส่ประคำก็เป็นทรงพรหมชฎาเป็นทรงพรหมแล้วก็มีกำไลแขนข้อมือเนี่ยเป็นนาคลักษณะองค์ปู่เท่าที่เห็นก็คือนั่งอยู่บนโขดหินและในหินเนี่ยสลักเป็นรูปพญาครุฑเนี่ยคือสิ่งที่ได้เห็นองค์จริงทีแรกก็จะสร้างแบบนั้นองค์ใหญ่นะแต่ปู่ท่านบอกว่า ไม่เอาท่านถือว่าปางเนี่ยคือปางสบายสอนให้รู้ว่าเราเป็นมนุษย์ก็ทำแบบมนุษย์อยู่อย่างแบบมนุษย์มนุษย์ก็อยู่กับมนุษย์ก็เลยสร้างปางนี้เป็นปางมหาเถรนั่งชันเข่ามหาเถระเนี่ยก็คือว่าเป็นฤาษีที่มีความอาวุโสมหาเถรนั่งชันเข่าคือปางนั่งชันเข่าคือปางสบายก็เลยสร้างเป็นปางนี้ขึ้นมาท่านชี้นิ้วมาก็คือว่าสูงเสียดฟ้าแต่เมตตานะสู่ดินทำให้ท่านเนี่ยเมตตาคนที่มาจริงๆทุกอย่างไม่ได้วางแผนไว้นะเป็นด้วยรูปลักษณ์ของท่านเองคราวนี้ก็มีคนเขาเอาศีรษะไปแตะที่นิ้วแล้วก็สำเร็จจากคนหนึ่งก็เป็น2 คน3 คน4 คนตอนนี้ก็เลยเป็นยาวเหยียดเลยก็คือขอบารมีเนี่ยนิ้วชี้ก็คือนิ้วเพชรนั่นแหละชี้ประสิทธิให้สำเร็จสำเร็จอย่างนี้นะคนไทยเราเนี่ยมีความเชื่อดังนั้นต้องจะลงความเชื่อของเราไว้อย่าไปย่อท้อกับคำพูดคนอื่นก็ถ้ามีศรัทธามีความเชื่อนะก็เดินทางมาได้คนเราถ้าเรามีศรัทธาและความเชื่อนะไม่มีอะไรจะมากีดกันเราได้หรอกถ้าใจเรามุ่งถึงตรงต่อท่านนะยังไงท่านก็ช่วยเหลือเราเพราะท่านมีเมตตา